โค้ด
โคตรรูน
โคตรรุน
แปลว่าอะไรวะ ไม่รู้ครับ
โค้ด
นี่ยี่สิบสี่ปีครับ
บ้านยัง
รูน โคตรรูนยี่สิบสี่
เอาบน
ตำบลตำบลตำบลไอ้คุมคุม
ถามมันทีละ
ถามอยู่
នៅស្រុកអីនៅស្រុកអី
ស្រុកអូស្វាយ ឃុំអូ ស្វាយ
โอสบาย วันดีอยู่บ้านอะไร
จับไว้เลยเด้มันเป็นวัน
អាយុដប់បួន
ពីស្រុកណា
ស្រុកអូស្វាយ
និយាយចេញមកวันที่អីថ្ងៃអី
กินนอนยังไงเด็กอีกหน้าเด็กอีกหน้า
ដេក យ៉ាងណា មក ដេកយ៉ាងណា
បាទ
មកដល់ដេកយ៉ាងណាចាំ
ស្វាយ
ไม่มีครับ
នៅស្រុកអូស្វាយមានណាកាត់ទេកាត់តែខេត្តគេ
บ้านเขาไม่มีครับ
ឆ្លងតែខេត្តគេតាមខេត្តដូចជានងវែងហើយ
แอนลงเว
ទាំងសា ទៅរើស ទៅ
มากับยุงเอาอะไรมาเอาไหมเอาเลื่อยเอาจอบเอามีดเอาขวานเอาอะไรมาไหมก่อน
ខ្លួន
อยู่จอบอยู่ไอ้คลินิกโมเองจิกอีกอีก
เข้ามาเนี่ย